สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer แล้วตอนนี้คุณก็อยู่ในเกม War Thunder กันนะครับ โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอน เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเกราะเสริมนั่นเองนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเกราะเสริมมีไว้ทำอะไรนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าเกราะเสริมพวกเนี้ยมันมีไว้ ประดับนะครับ มันมีไว้ตกแต่งรถถังนะครับ หรือบางคนอาจจะคิดว่ามันมีไว้อัดไว้พรางตัวนะครับ ไว้แบบหลอกตาคนอย่างนี้นะครับ หรือบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมมันมีแล้วแต่มัน ทำไมยังโดนยิงเข้าอยู่อีกนะครับ โอเคนะครับ เกราะเสริมพวกนี้นะครับ จะเห็นได้ชัดก็มีอยู่ Tiger นะ King Tiger ของเยอรมันนะครับเป็นรถถังพรีเมียมนะครับ ที่จะติด ตีนตะขาบไว้เต็มป้อมปืนเลยนะครับ หรืออีกคันนะครับของอเมริกานะครับ M46 นะครับ ที่จะเป็นเกราะเสริมจะเป็นตะแกรงเลยนะครับอ้อมป้อม อันนั้นดีมากเลยนะครับ เกราะเสริมแบบตะแกรงนะ แล้วก็ IS2 Mod 1944 นะครับ อันนั้นก็เป็นตะแกรงเหมือนกันนะ เป็นเกราะเสริมแบบตะแกรงนะ จะดีมากเลยนะ โอเค เกราะเสริมที่คุณเห็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นตีนตะขาบพวกเนี้ยนะ แปะแปะเต็มรถเลยนะ บางคนสงสัยนะว่ามีแล้วมันทำไมยังยิงเข้าอีกนะครับ เกราะเสริมพวกนี้นะครับ ก็ตามชื่อตามตรงตัวเลยนะคือเกราะเสริม เกราะเสริมมีไว้ทำอะไรก็ไว้กันกระสุนนั่นเองนะครับ แต่กระสุนที่มันกันได้มันมี เพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นนะครับ กระสุน AP หรือกระสุนเจาะเกราะพวกเนี้ยมันไม่สามารถกันได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ากระสุนเจาะเกราะมัน เป็นเหล็กทั้งดุ้นนะครับ เจาะเข้าไปเลยนะ กันไม่ได้แน่นอนนะครับ แล้วก็กระสุน ที่กันไม่ได้อีกชนิดนั่นคือ HEAT นะครับ HEAT มันเป็นกระสุนระเบิดแล้วมันเจาะเกราะแรงสูงด้วยนะ คือมันระเบิดปุ๊บแล้วมันก็เจาะเกราะอีกทีนะครับ นั่นแหละ คือกระสุนชนิดหัวระเบิดชนิดเดียวนะที่สองชนิดดิ กระสุน HEFS อะไรนั่นแหละที่มันกระสุนชื่อยาวๆนะครับ อันนั้นก็กันไม่ได้นะครับ แต่กันได้มันมีอยู่กระสุน2ชนิด ก็คือชนิดแรกจะเป็นกระสุน HE นะ หรือว่ากระสุนหัวระเบิดธรรมดานะ HE ธรรมดานั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระสุน HE SH นั่นเองนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยิงเข้าไปตรงนี้นะครับ กับ M26 นะครับ ตรงตีนตะขาบตรงนี้ที่เป็นเกราะเสริมนะ เห็นไหม มันยิงไม่เข้านะครับ ยิงไม่เข้า และสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าเกราะเสริมจะหายไปทันทีนะครับ โอเค แต่ สิ่งที่ ระเบิดตัวนี้ทำนะครับก็คือการกระจายแรงระเบิดนั่นเอง เกราะเสริมพวกนี้นะครับมันมีไว้กันระเบิดก็จริงนะครับแต่ รัศมีแรงระเบิดหรือว่าสะเก็ดนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่คุณเห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นก็คือการ สะเก็ดที่เจาะลงมาโดนตีนตะขาบนะครับ ถ้า รถถังคันไหนที่มีการระเบิดมีหัวลูกระเบิดแรงสูงที่สูงมากๆนะครับ มันจะเป็นการเจาะระเบิดไปด้านข้างแทนนั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบกับกระสุน HEAT กันบ้างนะครับว่ามัน จะกันกระสุนได้ไหมนะครับ โอเคเจ้าคันนี้ไม่มีเกราะเสริมด้านข้างโอเคเดี๋ยวผมไป หา T26 E1 นะครับ โอเคนะครับ กระสุน HEAT เจ้ากระสุนชนิดนี้นะครับมันจะทำการระเบิดนะครับ แล้วก็เจาะเข้าไปอีกทีนะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูเลยแล้วกัน เห็นไหมครับ มันยิงเข้านะ มันยิงเข้านะครับ มันจะระเบิดแล้วก็เจาะไปอีกทีด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวยังมีเกราะเสริมอยู่อีก นี่เห็นไหม คือมันยิงเข้านะครับแล้วมันก็เจาะเข้าไปได้นะ ตอนนี้เราจะมาทดลองดูกันอีกทีนะครับว่าเกี่ยว ของระเบิดที่มันแรงสูงสุดๆในเกมตอนนี้มันจะ เจาะผ่านเข้าไหมนะครับ มันจะสร้างแรงระเบิด สร้างรัศมีแรงระเบิดออกมาเนี่ยสะเก็ดแรงระเบิดออกมาจากด้านข้างเนี่ยจะมากน้อยเพียงใดนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามายิง King Tiger กันเลยแล้วกัน เห็นไหมครับ ยิงไม่เข้านะครับแต่ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับนั่นก็คือสะเก็ดของมันที่เจาะเข้าไป เจาะเข้ามาตรงนี้นะครับ เจาะเข้ามาด้านข้าง ทำให้เกิดไฟไหม้นั่นเองนะครับ แต่ยิงไม่เข้านะ คือต่อให้ระเบิดมันแรงอานุภาพแรงสูงขนาดไหนเนี่ย มันก็เจาะไม่เข้านะครับ คือเกราะเสริมพวกนี้มันกันพวกหัวระเบิดได้ 100% อยู่แล้วนะครับ แต่ ไออุปกรณ์ที่มันอุปกรณ์ด้านข้างเนี่ยที่มันไม่มีเกราะเสริมเลยเนี่ยเกราะบางๆเนี่ยมันเจาะเข้านะครับด้วยสะเก็ดที่มัน กระเด็นกระดอนออกมาเนี้ยมันเจาะเข้านะครับเดี๋ยวเรามาลองกับ Jagdtiger กันดูบ้างนะครับ ว่าสะเก็ดมันจะ ไอกระสุนเนี่ยมันจะเจาะเข้าไหมหรือว่าสะเก็ดมันจะสร้างความเสียหายมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเค
นี่เห็นไหมครับ สะเก็ดมัน เจาะเข้ามาแต่ยิงไม่เข้านะครับแต่สะเก็ดมันเนี่ยเจาะเข้ามาตรง ด้านท้ายนะครับ ตรงด้านท้ายตัวรถ พอสมควรนะครับ คือถ้ารถเจ้าคันไหนเนี่ยอยู่ด้านข้างอย่างเงี้ยอาจจะโดนสะเก็ดไปได้นะครับยิ่งรถที่มันเกาะบางๆก็เจาะเข้านะครับอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยโดนสะเก็ดเจาะเข้าได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกราะเสริมที่หายไปนะครับตรงตีนตะขาบนั่นเองนะครับ โอเคนะก็หวังว่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ หลายๆคนนะที่ยังไม่รู้ว่าเกราะเสริมมีไว้ทำอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็งั้นผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ